พ่อข่มขืนลูกในไส้ตัวเอง
เอาอีกแล้วใช่ไหม
ข่มขืนไม่พอใช่คุณผู้ชมคะข่มขืนไม่พอยังไปโพสต์คลิปนะที่ตัวเองข่มขืนลูกนะแชร์ไปอีก
เออ ครับ เออ
กะจะบอกว่าทำให้เสียชื่อเสียงแบล็กเมย์ว่างั้นเหอะคุณผู้ชม
โอ้โห ครับ
อะไรจะขนาดนั้นคุณผู้ชมคะต้องไปชมนี่ข่าวนี้เลย เห็นแล้วรันทดใจเหลือเกินนะคะสืบนครบาลรวบไอ้แขกพ่อบังเกิดเกล้าคุณผู้ชมแอบล่วงละเมิดทางเพศลูกในไส้น้ำซ้ำนะคะยังแพร่คลิปเนี่ยไปให้คนอื่นดู
ครับ
อ้างบอกว่าห่วงลูกแบล็กเมย์ลูกนะห่วงลูกไม่อยากให้ลูกไปมีคนอื่น
เออ ไอ้แขกนี่คือผู้เสียหายใช่ไหมหรือผู้ต้องหา
เอ อผู้ต้องหาจะเป็นผู้เสียหายอะไรล่ะ
<laughs> เออ เออ
อ่าคนที่เสียหายไม่เคยไม่เปิดเผยชื่อว่าเป็นอะไรนะนะคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดลาดตระเวนออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมคะกองกับกำกองกำกับการสืบสวนสามกองบังคับการสืบสวนสอบสวนคุณผู้ชมคะกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ลงกันไปเลยลงพื้นที่อ่าหลังจากรู้ว่ามีคนร้ายได้ก่อเหตุบังคับล่วงละเมิดทางเพศกับลูกตัวเองและยังถ่ายคลิปเก็บไว้อีกน้ำซ้ำยังไม่พอยังส่งคลิปไปให้คนอื่นดูเอาแชร์กันไปดูนั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เพราะหึงหวงสร้างตราบาปให้กับผู้เสียหายโดยได้จับกุมตัวนายสรณคมหรือแขกไอ้แขกนี่เขาเรียกกันไอ้แขกเนี่ยต้องเรียกไอ้แล้ว
เออ ครับ
อ่าไอ้แขกอายุสามสิบหกปีโดยจับกุมได้ที่บริเวณห้องเช่าซอยสุวินทวงศ์สิบสามแยกสิบเก้าแขวงแสนแสบเขตมีนบุรีนี่เองคุณผู้ชมคะคดีนี้นะคะเกิดเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาขณะที่มีไม่มีใครอยู่ในบ้านเหลือเพียงผู้เสียหายซึ่งเป็นลูกสาวแล้วก็นายแขกนะคะซึ่งได้เรียกผู้เสียหายเข้าไปในห้องอ้าวลูกๆเข้ามาในห้องก่อนว่างั้นนะพ่อบอกเงี้ยก่อนจะล็อกห้องแล้วก็ชวนคุยจากนั้นผู้ต้องหาก็ได้การที่เสร็จสรรพแล้วอยู่กันสองคนละก็ล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวเออลูกสาวก็พยายามจะข่มขืนพ่อพ่ออย่าทำโอ้ยไม่ยอมอ่ะยิ่งออกแรงสู้ตาแขกก็ไม่ยอมตาแขกก็ยิ่งลุดหนักเออจนกระทั่งได้ยินเสียงนะคะรถจักรยานยนต์ของป้าจึงสะบัดตัวหนีแล้ววิ่งออกมาจากห้องไปบอกกับป้าจากนั้นนะคะป้าจึงไปบอกกับนายแขกว่าไม่ให้มายุ่งกับเด็กอีก
ใช่ อ่า ครับ
ต่อมาวันที่สิบสี่พฤษภาคมนายแขกก็ขึ้นนะคะก็ขึ้นไปหาลูกสาวที่ห้องอีกก่อนที่ลูกสาวจะเผลอหลับไปนะ
ครับ
เมื่อตื่นขึ้นมาพบว่าถูกถอดเสื้อผ้าและก็รู้สึกเจ็บที่อวัยวะเพศจึงมาร้องทุกข์ต่อพนักงานสืบสวนเพื่อดำเนินคดีจนถึงที่สุด
อืม
นายแขกนะคะให้การว่าเลยอ่ะมาดูนายแขกเลยบอกว่าตนมีอะไรกับผู้เสียหายจริงพร้อมอ้างว่ามีความรักต่อเด็กแล้วก็มีความสัมพันธ์กันมา
ครับ
หนึ่งถึงสอง ปีแล้ว
เออ
เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเดิมที่เด็กนะคะผู้เสียหายเนี่ยเป็นลูกติดจากภรรยาเก่าและปฏิเสธว่าไม่ใช่ลูกของตนเอง
ครับ
ตนเพียงแค่รับเป็นพ่อเท่านั้นนะนี่เขาอ้างนะเพราะว่าตนเชื่อว่าภรรยาเนี่ยไปท้องกับคนอื่นไม่ใช่ลูกของตนหรอก
เออ
อ่าต่อมาตนได้เลิกรากันไปและก็ได้มีภรรยาใหม่มีลูกด้วยกันสามคนเมื่อลูกสาวคนเล็กกับภรรยาใหม่อายุได้สองขวบก็ได้รับเด็กผู้เสียหายมาอยู่ในครอบครัวใหม่
อืม
เพื่อให้มาช่วยเลี้ยงลูกสาวคนเล็กของภรรยาใหม่ และก็แอบคบหากันตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาโดยที่ภรรยาใหม่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะ
ครับ
จากการซักถามผู้ต้องหาให้การนะคะโอ้ยพูดไปวกวนไปพบพิรุธหลายประการนะน้องรุดคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมทำการสอบนะคะตรวจสอบทางโทรศัพท์มือถือผู้ต้องหาพบคลิปวิดีโอนะขณะล่วงเกินจำนวนหลายคลิปด้วย
อืม
แล้วก็มีลูกสาวคนเล็กของภรรยาใหม่ปรากฏในคลิปวิดีโอด้วยมีภาพและวิดีโอโป๊เปลือยจำนวนมากแล้วก็ยังพบว่านะการส่งคลิปวิดีโอให้กับบุคคลอื่นเนี่ยแพร่ไปยังแชทไปยัง Facebook ช่องทางหลายทางกันเลยโซเชียลแชร์กันนำเลยนะจากการซักถามผู้ต้องหาให้การว่าจับได้ว่าเด็กผู้เสียหายเนี่ยเริ่มคบหากับชายในวัยเดียวกัน
ครับ อืม
ก็เกิดความหึงหวงและเกิดความโมโหจึงส่งภาพและคลิปวิดีโอไปให้เพื่อนชายคนดังกล่าวจำนวนหลายครั้งต่อมาภายหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกลุ่มพบวิดีโอคลิปขณะที่ผู้ต้องหาเนี่ยบังคับให้เด็กผู้เสียหายขอโทษแล้วก็กราบเท้าตนอีกด้วย
ครับ
เออทั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งจากมารดาว่าเด็กผู้เสียหายเนี่ยตนเนี่ยบอกว่าได้เลิกลากับผู้ต้องหามานานหลายปีไม่คิดว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะทำกับลูกสาวตนได้ถึงเพียงนี้เพราะว่าลูกสาวไม่เคยบอกตนเลยแม้แต่ครั้งเดียวจนกระทั่งเกิดเรื่องขึ้นตนเพิ่งทราบเรื่องทั้งหมดแล้วก็ได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดฉะเชิงเทราดำเนินคดีและยินดีที่จะตรวจ
อืม
ดี เอ็น เอ ด้วยเพราะตนไม่ได้มีพฤติกรรมอย่างที่ผู้ต้องหากล่าวและยังบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยมักจะเป็นคนชอบดื่มสุราชอบโกหกอยู่เสมอตนจึงจับตัดสินใจเนี่ยเลิกลาไปตั้งแต่ครั้งนั้นจากนั้นนะคะก็ได้นำตัวผู้ต้องหาส่งสน.หนองจอกดำเนินคดีต่อไปโอ้โห
นี่ต้องบอกว่าเป็นพ่อบังเกิดเกล้าเลยนะ
เออ
แล้วมาทำกับลูกในไส้แบบเนี้ย
เออ อืม
มันผิดทั้งศีลธรรม มันผิดเยอะแยะมากมายเลยมันทำอย่างนี้ได้ยังไง
ทุกอย่างเลยค่ะเออ
จะมาอ้างว่าความหึงหวง อันนี้ไม่ใช่แล้ว
เออไม่ได้เลยค่ะ
นะฮะ เอาที่สุดก็ถูกดำเนินคดีไป
ค่ะเออ
คนอย่างนี้ คนอย่างนี้อยู่ร่วมกับคนที่ปกติไม่ได้นะพี่จุ๋ม
ไม่ได้ไม่ได้นี่เป็นภัยสังคมนะเนี่ยเออนี่ปัญหาครอบครัวเลยค่ะคุณผู้ชมนะ
เออ อันตรายอันตราย ใช่